โอกาสนี้นะคะต้องเรียนเชิญกับตัวแทนวัยรุ่นนะคะเหล่าบรรดาศิลปินของเราค่ะวันนี้ที่จะมาปลุกความฝันและก็มาทำความฝันของเราให้เป็นจริงด้วยเพราะว่าจะได้ใกล้ชิดมากๆ
อ่า ใช่แล้ว เดี๋ยวขอ ขอถ่ายภาพเก๋ๆนะครับ กับนี่เลยฮะ Dream Follower นะครับ เครื่องดักฝันของเราเชิญพัชชา
ค่ะ
เชิญรอดนะครับ
นะคะ
โอ้มากันมากันแน่นเลยทีเดียว
นะคะ
นะฮะ
พะแพงนะคะรอนกรีนปั๊มนะคะเชิญเลยค่ะนะคะรวมถึงน้องๆวงออซังด้วยนะคะ
อ่ะขึ้นมาเลยดีกว่าครับผม ทั้งหมดนะฮะ ครับผม
เอ
นี่
ร่วมถ่ายภาพ
น้องๆมาคุกเข่าตรงข้างหน้าเลยครับน้องๆครับ
เชิญเลยค่ะนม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 
อ๋อไม่เป็นไรไม่ไม่ใช่อ่าน้องออซันน้องออซัน
อ่าค่ะ
น้องออซันคุกเข่าด้านหน้าเลยนะครับผมนี
มาค่ะเชิญเลยค่ะนี่
่ นี่น้องออซันถูกต้อง
เราจะมาเป็น
สวยมาก
จุดเริ่มต้นสำหรับการสร้างความมันสร้างความฝัน
ครับผม
ไปด้วยกันทุกวันเสาร์ Park at Siam แห่งนี้จะมาชวนคุณค่ะปลุกความฝันให้เป็นจริงและก็รับประกันได้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมต่างๆเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะทุกท่านบอกแล้วการันตีแล้วว่ามีความสนุกมีความมันอย่างแน่นอนอ่ะ
ถูกต้อง อ่า
รวมถึงน้องๆนะคะนี่
นี่นี่นี่เดี๋ยวมาข้างหลังเลยมาเลยนะครับ
ทีม เอ่อ performance show
อ่าถูกต้องครับ
ชุดหน้าขาว
อ่าเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนับถอยหลังนะครับสาม สอง หนึ่งนะครับเราเย่พร้อมๆกันเพราะเราจะเติมเต็มความมันให้สวนสนุกปลุกฝันแล้วนะครับผมสาม สอง หนึ่งเย้
ได้
นี่กล้องทันไหมครับเอ่อไทยรัฐทันไหมครับไทยรัฐไทยรัฐโอเคนะฮะไทยรัฐโอเค เดลินิวส์ไงครับฝั่งนี้เดลินิวส์ไงครับโอเค เอาน้องอินดี้สิ้นเสียงเยอะเป้ายังไงครับโอเคไหมฮะโอเค
ค่ะ
นะครับผมอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
นะคะ ได้ค่ะ
เพราะว่าเรามีสื่อมาเยอะเหลือเกิน
ใช่แล้ว
ขออีกครั้งหนึ่งนะครับผมสนุกสนุกนะฮะพร้อมแล้วครับสาม สอง หนึ่งเย้ เอาละฮะวันนี้ครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณนะคะกับผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านแล้วก็รวมไปถึงน้องๆทุกคนแล้วก็เหล่าบรรดาศิลปินเอฟด้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอพวกเขาบนเวทีเต็มๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับศิลปินจากบ้าน
ย ขอบคุณนะคะ
True Academy Fantasia นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะโอ้โห
มา เราต่อยกันขนาดนี้แล้วพี่แจ๊ค
ครับผม
เรียกได้ว่าโอ้โห ปลุกความฝันปลุกความมันกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ต่อไปเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะมาทำให้ความฝันเป็นจริงต้องมาที่นี่แล้ว
คือวันนี้นะฮะนอกจาก สื่อมวลชนที่ผมได้แซวดังรายชื่อไปแล้วนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนที่มาอีกจากหลากหลายช่อง
ค่ะ
หลากหลายเล่มนะครับแล้วก็รวมถึงทุกช่องทางที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์